ทีนี้วัยรุ่นล่ะแม่ก็อยากจะให้มาเรียนรู้กับ พ่อแม่ สามารถเอาไปต่อต่อยอด สมมติว่าล้มหายตายจากไปก็สามารถถ่ายทอดได้ทีนี้แม่ก็อยากให้เป็นส่วนนั้นด้วย
คุณผู้ชมครับปีหน้าเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าชุดไทยพระราชนิยมจะได้รับเลือกเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยองค์การยูเนสโกหรือไม่นะครับเรื่องนี้นอกจากเป็นการส่งออกมรดกวัฒนธรรมไทยไปสู่สากลแล้วสิ่งที่ตามมาครับก็คือการเพิ่มรายได้ให้กับคนในอุตสาหกรรมแฟชั่นผ้าไหมไทยนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับเรื่องของผ้าไหมด้วยเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็ยังถือเป็นหนึ่งในพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ทรงต้องการยกระดับหลังจากเห็นว่าชาวบ้านมีฝีมือในงานหัตถกรรมอยู่แล้วสามารถยึดเป็นอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว พระองค์มีดำรินะครับที่จะส่งเสริมเรื่องนี้อย่างเป็นระบบก่อตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหนึ่งในนั้นก็คือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์และก็ทำให้ปัจจุบันนะครับผ้าไหมเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของไทยด้วยเหมือนกันโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับประเทศไทยส่งออกผ้าไหมมูลค่ารวมกว่า สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับกว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนที่มีมูลค่าสูงอย่างทุกวันนี้นะครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือการเข้ามาสนับสนุนของกรมหม่อนไหมตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับโดยเฉพาะการส่งเสริมพันไหมคุณภาพคุณอนุสาพรมออสครับจะพาไปดูที่ชุมชนอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นที่นี่ยังคงอนุรักษ์อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมัดหมี่ทอผ้านะครับมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ตัวไหมวัยสี่พันทับทิมสยาม ขนาดตัวอวบอ้วน สมบูรณ์ ต่างจากไหมพันธุ์พื้นบ้านอย่างเห็นได้ชัด นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนวิถีผลิตผ้าไหมมัดหมี่ของชาวบ้านเหล่าเหนือ ตำบลห้วยแก อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น หลังศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ขอนแก่น ภายใต้กรมหม่อนไหมเข้ามาสนับสนุนไข่ไหม พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้าน จนทำให้ชุมชนเล็กๆแห่งนี้ก้าวสู่การทอผ้ามาตรฐานใหม่ ที่ให้ทั้งคุณภาพ รายได้ และความหวังต่อยอดอาชีพ
แต่ก่อนนี้แต่พ่อแม่พาเลี้ยงก็เรียกว่า กันเองไม่ได้ศึกษาว่าพันธุ์นี้จะได้เส้นไหมเยอะน้อยแค่ไหนไม่ได้ แล้วก็เลี้ยง อันไหนเลี้ยงง่ายก็เลี้ยงบางทีเลี้ยงเองทำพันธุ์เองมันก็ไม่ได้เส้นไหมที่สวยเหมือนกับ กับทางหม่อนไหมเขาให้มานี่เขาศึกษาแล้วเส้นไหมก็สาวง่าย มันก็มันก็ต่างกันเยอะเลย เขาก็วางแผนให้ว่าเราจะต้องเอาสักกี่เท่าไหร่เท่าไหร่ จะเลี้ยงไหมไทยพื้นเมือง หรือว่าพันลายนางลายอะไรอย่างนี้เราก็เขาให้เราเลือกเลี้ยงเอา ถ้าเลี้ยงแบบนี้มันก็จะได้เส้นไหมเยอะกว่า ขอบคุณกลุ่มหม่อนไหม ขอบคุณที่ให้ความรู้ที่ให้ให้โอกาส ถ้าไม่มีพวกนี้เราก็จะรู้หาเงินได้ยังไงคนแก่เนาะ
กว่าผ้าไหมหนึ่งผืนจะออกมาจากกี่ทอ ไม่ใช่แค่เรื่องของพันไหม แต่ยังต้องอาศัยความอดทน ชาวบ้านต้องเลี้ยงไหมราว ยี่สิบ กว่าวัน ป้อนใบหม่อนวันละสามมื้อ จนตัวไหมเติบโตถึงวัยห้า พร้อมชักใยสร้างรัง
มันจะเป็นผีเสื้อตัวเล็กๆไงจะเอาไปผมให้ด้วยนะ
รังไหมแต่ละรังก็จะถูกเก็บมาปั่นด้วยความประณีตให้ได้ไหมเส้นยาวเนียน
ค่ะ
ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนมัดหมี่ เพื่อสร้างสีและลวดลายตามแบบฉบับของชุมชน นี่เป็นงานที่ต้องใช้ทั้งเวลาและความละเอียด เพียงขั้นตอนนี้อาจจะกินเวลานานถึง สี่ วัน
ขั้นตอนมัดจ้ะ
มัดเรียกว่ามัดหมี่เหรอ
มัด จ้ะ มัดหมี่
อ๋อมัดให้เป็นอะไรเหรอคะหรือว่า
ถ้าเป็นหมี่ลายแคนเขียนคืนค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นลายที่แม่แบบลง ลงไว้ในเล่มเนาะแล้วก็จะเอาไว้ดูเป็นแบบใช่ไหมคะแม่เวลาที่แม่จะทำ
จ้ะ แบบเป็นลายยามยามเราทอยามเรามัด
ค่ะ
ก็มัดเป็นจั่งซี้ล่ะ
อ่า
มันจั่งเบิ่งง่าย
อืม
ลายละลาย
เหมือนเป็นตำราลายของแม่เลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เมื่อผ่านขั้นตอนมัดหมี่และโอบลาย เส้นไหมที่เต็มไปด้วยสีและลวดลายก็ถูกนำขึ้นกี่ทอ
รุ่นใหม่
ความนิ่งของมือและจังหวะที่แม่นยำในการทอ ทำให้กว่าจะได้ผ้าไหมมัดหมี่สักผืน อาจต้องใช้เวลาทอถึง สาม วันเต็ม วันนี้ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือของชุมชนเหล่าเหนือ ไม่ได้อยู่แค่ในหมู่บ้านอีกต่อไป เมื่อลูกหลานคนรุ่นใหม่ เริ่มนำผลิตภัณฑ์จากบ้านเกิด เปิดเพจขายทางออนไลน์ สนนราคาตั้งแต่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อผืน จนเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้หลงไหลในผ้าไหมมาอย่างต่อเนื่อง
เซตเดียวกันเลย เขาจะไปตัดอบตสั่ง
ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท คือภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้ทั้งองค์ความรู้ใหม่ๆ ทำให้ผ้าไหมมัดหมี่ชนบทเป็นที่รู้จักในวงกว้างและมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ถ้าลองเหลียวมองคนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและช่างทอรุ่นเก่าที่ค่อยๆลดน้อยลง ในขณะที่คนรุ่นใหม่มีทางเลือกในอาชีพมากขึ้น ชุมชนจึงต้องพยายามรักษาภูมิปัญญานี้ให้คงอยู่ ไม่ใช่แค่รายได้ แต่เพื่อไม่ให้เสียงกี่ทอผ้าและลายมัดหมี่เฉพาะถิ่นต้องหายไปจากบ้านเกิด
ทีนี้วัยรุ่นล่ะแม่ก็อยากจะให้มาเรียนรู้กับ พ่อแม่ สามารถเอาไปต่อต่อยอด สมมติว่าลมหายตายจากไปก็สามารถถ่ายทอดได้ทีนี้แม่ก็อยากให้เป็นส่วนนั้นด้วย มาเรียนรู้วิธีการในการทอผ้าในการฟอกย้อมอะไรพวกนี้แม่ก็อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่นี่มาทำสืบทอดภูมิปัญญาของพ่อแม่ไว้ด้วยเนี่ยมันจะเป็น เรื่องที่ดีมากๆสามารถพัฒนาต่อยอดให้ มันคงอยู่ได้อะอาชีพนี้เป็นยั่งยืนได้อะ
ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท ผ่านเรื่องราว จุดเปลี่ยน มาจนถึงวันที่ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง แต่จะทำอย่างไรให้วิถีเหล่านี้ถูกถักทออย่างไร้รอยต่อ นี่คือโจทย์ท้าทายสำคัญของทั้งชุมชน กับการรักษามรดกบนผืนผ้าไหม ให้คงคุณค่าอย่างงดงาม ออนอุษาพรหมออส ไทย พี บี เอส รายงาน
จะเห็นได้นะครับว่าการทอผ้าไหมมัดหมี่เหล่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าได้รับการสนับสนุนก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าในชุมชนเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ในทางกลับกันครับเมื่อลงไปในพื้นที่เนี่ยก็พบว่าคนรุ่นใหม่มีความสนใจในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมหรือการทอผ้าน้อยลงเรื่อยๆนะครับหลายคนก็กังวลว่านี่อาจจะทำให้มรดกในการทอผ้าที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยนั้นค่อยๆสูญหายไปหรือไม่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งด้วยเหมือนกันหลังจากที่ทอออกมาเป็นผ้าเป็นผืนแล้วนะครับก็คือชุดที่จะต้องนำมาตัดใส่นั่นเองนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีความพยายามด้วยเหมือนกันที่จะทำให้ผ้าไหมนั้นถูกตัดออกมาแล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นไม่จำกัดอยู่เฉพาะในโอกาสพิเศษเท่านั้นนะครับแต่ว่าดีไซเนอร์ก็ยอมรับด้วยเหมือนกันนะครับว่าแม้จะพัฒนาดีไซน์ให้สวมใส่ง่ายในชีวิตประจำวันแต่การเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนั้นก็ไม่ง่ายเลยนะครับ คุณผู้ชมครับความท้าทายของวงการแฟชั่นผ้าไหมก็คือการดีไซน์ตัดเย็บให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ไม่จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มลูกค้าเดิมนะครับที่นับวันอาจน้อยลงทุกทีเช่นเดียวกับหัวหน้าภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนีพระบรมราชินีนาถนะครับบอกว่าที่ผ่านมามีคนรุ่นใหม่สวมใส่ผ้าลายไทยเข้ามาเยี่ยมชมมากยิ่งขึ้นแม้ว่าอาจจะไม่ได้สวมใส่ทั้งชุดนะครับแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามีคนที่เห็นคุณค่าของผ้าไทยที่ประยุกต์ให้อยู่ในชีวิตประจำวันได้โดยที่รากเหง้าของผ้าไหมยังคงสืบต่อไปครับ
การที่หลาย ๆ แบรนด์หรือว่าหลาย ๆ คนเลือกใช้ลายไทย จริง ๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานการออกแบบศิลปะแบบไทยเช่นเดียวกัน คือไม่ คือถ้าสมมุติว่าผู้ที่เขาเอ่อเลือกใช้ในสิ่งที่เขาคิดว่ามันเหมาะกับตัวเขาได้ แล้วก็มันมีความเป็นไทยแทรกอยู่ก็คิดว่าก็ก็โอเคสำหรับสำหรับเอ่อแต่ละบุคคลคิดว่ามันมันไม่ได้ผิดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเขาไม่ได้บอกว่าอันนี้คือแบบผ้าไทย แต่คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นลายไทย ซึ่งมันก็คือเป็นการทำให้สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเรานั่นก็คือลายไทยได้แทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของเขา ซึ่งซึ่งก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ในเมื่อเรามีลายแบบนี้แล้วจริงๆ เราลองไปหาผ้าที่เป็นลายแบบนี้จริง ๆ ที่ทอมือจริง ๆ มาใส่ ก็อาจจะเป็นไปได้ คือมันก็อาจจะเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่ในอนาคตเขาอาจจะเลือกใช้ผ้าทอมือจริง ๆ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งการจะทำให้ผ้าไหมไทยหรือผ้าไหมนี้นะฮะได้รับความนิยมการปรับเปลี่ยนเรื่องของดีไซน์อาจจะไม่เพียงพอนะครับหากไม่มีหน่วยงานภาครัฐนั้นเข้ามาสนับสนุนนะครับทั้งเรื่องของการเข้าถึงการประชาสัมพันธ์จากแหล่งจำหน่ายนะครับที่ได้รับการยอมรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเรื่องของราคาหากคนนั้นหันมาใส่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมเม็ดเงินก็ยังจะหมุนเวียนกลับไปที่ช่างทอทั้งระบบนะครับรวมไปถึงภูมิปัญญานี้ก็จะได้รับการสืบสานต่อไปในตัวด้วยนะครับ